นางอารีอินภูนาเกษตรกรต้นแบบอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ สาม ตำบลกุดปลาดุก อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม หลังจากที่ได้ทำนาเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวแล้ว ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ปอเทืองในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท นำมาหว่านในแปลงนา ใช้เวลาเจริญเติบโตเต็มที่ สาม เดือน ทำให้ปอเทืองนั้นออกดอกสีเหลือง บางต้นมีฝัก และมีเมล็ดที่สามารถนำเมล็ดไปจำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ ความสูงของต้นมีความสูงตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร หลังจากการปลูกแล้วบางส่วนที่เจริญเติบโตงอกงามดี ก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์นำไปจำหน่าย ลงทุนการปลูกไร่ละประมาณ หนึ่งพัน บาท แต่สามารถจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ได้ถึงไร่ละ เจ็ดพัน บาท ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ เป็นปุ๋ยพืชสดด้วยการไถกลบต้นปอเทือง ให้เป็นปุ๋ยเป็นอินทรีย์วัตถุ ทำให้ดินบริเวณที่จะทำนาเป็นดินที่มีคุณภาพ จากการสังเกตได้ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการที่เคยทำงานในพื้นที่นา สี่ ไร่ ทำนาแล้วได้ข้าว ห้าสิบ กระสอบ ในปีที่ได้ทำการปลูกปอเทือง และทำการไถกลบให้ปอเทืองเป็นปุ๋ย คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ข้าวปริมาณเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบ กระสอบ จึงได้ชักชวนเพื่อนเกษตรกรในพื้นที่อำเภอชื่นชมกว่า สามสิบ ราย มาปลูกปอเทืองเพื่อบำรุงดินให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์กว่า หนึ่งร้อย ไร่ ถ้ามีโอกาสเดินทางไปในพื้นที่อำเภอชื่นชมในช่วงนี้ จะมองเห็นทุ่งปอเทืองเป็นบริเวณกว้าง สีเหลืองอร่ามงามตา โดยการปลูกปอเทืองเป็นการลงทุนน้อย มีเฉพาะค่าไถกับค่าเมล็ดพันธุ์ คิดแล้วก็คงประมาณไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่ให้ผลผลิตมาก เพราะว่าสามารถจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ได้ถึงไร่ละประมาณ เจ็ดพัน บาท เกษตรกรที่สนใจอยากศึกษาดูงาน เยี่ยมชมการทำนาแบบอินทรีย์ ได้ปริมาณข้าวมากด้วยการปลูกปอเทืองทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ สามารถติดต่อได้ที่นางอารี อินภูนา โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด ยินดีที่จะให้ข้อมูลและก็แนะนำวิธีการปลูกวิธีการไถกลบ วิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อจำหน่ายด้วยครับ
ดินก็ดินก็ดี ดีขึ้น ดินดีขึ้นดำขึ้นก็กัน ขึ้นเพิ่มไปอีกก็ก้อนก็สิเป็นดินเหลืองๆนะคะมันจะมีธาตุอาหารลงในดินเนาะเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยพืชสด ถ้าเฮาไถกบเลยนี่มันสิเป็นเป็นปุ๋ยพืชสด มากกว่าที่ที่เฮาสิเอาเมล็ดพันธุ์เพราะว่ามันสิได้ธาตุอาหารอยู่ในดอกในต้นในสดๆค่ะ แล้วมันนี่เฮามาทำนาหนึ่งนาก็บ่รกหญ้า เพราะว่ามันมันมันคุ้มดินไว้แล้วมันก็เฮ็ดให้หญ้าบ่ได้เกิดในช่วงที่เราหว่านปอเทืองอ่าหญ้าก็บ่หลาย เราก็บ่ได้มาใช้สารเคมีกำจัดหญ้าจั่งซี้ล่ะนี่ล่ะ
ครับจากการ
แล้วก็เฮ็ดให้ดินดี
ปุ๋ยปุ๋ยเด้
ที่ จากการที่ได้ปลูกต่อเนื่องมานี่นะครับ
ปุ๋ย
ผลผลิตข้าวเป็นจั่งใดครับ
ผลิตข้าวปีนี้ได้หลายกว่าปีก่อน ปีนี้ได้เจ็ดสิบถุง ได้เจ็ดสิบแปดสิบผู้น้องนี่ได้สี่ถุงก็ได้สี่สิบถุง ของหนูได้เจ็ดสิบถุง เถียงแล้วปุ๊บ มันก็เฮ็ดปรับปรุงดินขึ้นปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หลายเดี๋ยวนี้หนูก็ซื้อปุ๋ยชีวชีวภาพไว้ปุ๋ยอินทรีย์ไว้อยู่บ้านก็ถ้าใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่ม เพราะว่ามันเฮ็ดใหม่ มันเฮ็ดใหม่แล้วมันสิบ่อั่นทันธาตุอาหารมันก็ได้หลายไหมคะมันก็ต้องเพิ่มปุ๋ยเพิ่มปุ๋ยไปนำแหน่แต่ว่าหั้นใช้ใช้ชีวภาพ